อ่ะสวัสดีครับญาติมิตรแฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่องบ่าวเอกพาแซ่บครับ มื้อนี้บ่าวเอกก็สิพามาแซ่บคือเก่าล่ะครับ ตามภาษาคนมักแซ่บเนาะ มื้อนี้เรามีเมนู ก้อยขมครับ ก้อยขม ส้มตำอ่า ผักสดๆกรอบๆครับโอ้ผักหลาย ครับข้าวเหนียวฮ้อนๆครับซื้อกันออกมา เอาบ่หลายอย่างห้างครับ มื้อนี้มาลงมือแซ่บกันเลยครับ มามาพี่น้องมา ก่อนอื่นก็ขอแจกข้าวจักหน่อยครับ มา แซ่บๆบัดนี้ มื้อนี้วันหยุดครับเข้าเที่ยงเนาะ มามามาแซ่บๆกันครับพี่น้องครับ ก้อยมันขม อืม สุดยอดครับ ใส่กับดินฟ้า โอ้แซ่บพี่น้อง ผักอะไร เกลือก็มี มาครับ ลงมือเลย แซ่บกัน เมนูต้ม ต้มตีนไก่ก็มีครับมื้อ พี่น้องเบิ่งก่อน นี่ ต้มตีนครับ ต้มแซ่บตีน ตีนไก่ครับ โอ้ยผมนี่สุดยอดพี่น้องเอ้ย กินยำในก็บ่เบื่อ สุดยอด ต้มยำตีนไก่ร้อนๆ พี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลครับอยู่ในประเทศต่างประเทศ มาแซ่บกันครับ แซ่บย่ำแซ่บได้ครับพี่น้องครับ กินย่ำกินได้เนาะ อืม ย่ำกินไม่ได้ เดินกันกิน มันมีอย่างแซ่บๆมาวางไว้ตอนหน้าก็กินไว้ครับเนาะ อ่ำ ส้มตำก็แซ่บ โอ้สุดยอดพี่น้อง แซ่บครับ อืม ผักกาดหินก็มีตัวนี้ ผักหลายครับ นี่วันหยุด ในบ้านมันเตรียม เนื้อมาก้อย ขอโทษขออภัยผู้ว่ากินดิบด้วยครับเนาะ นานๆเฮ็ดกินก็แซ่บเพื่อนครับ เนื้อสดๆ เครื่องในนี่ต้มให้สุกซะก่อนครับ ต้มให้สุก ปล่อยไว้ให้เย็นแล้วก็มาซอยๆใส่ลาบ แซ่บ โอ้ต้มยำตีนนี่ก็สุดยอดครับ แซ่บ สดร้อน อ่า ผักกินข้าวเที่ยงเด้อพี่น้อง อยู่น้ำทงน้ำทา น้ำไห้น้ำหน้าก็ดีครับ ผู้ที่กำลังขับรถเดินทางอยู่ก็ดีครับ ผักกินข้าวกินน้ำซะก่อน ค่อยไปต่อเนาะ อืม ครับ ลุยเลย โอ้แซ่บแซ่บสุดยอด คักขนาดวะ สุดยอดครับ เริ่มสิอิ่มเนาะข้าวเหนียวเบิ่นฮ้อน กินได้แค่อิ่มเนาะจริงคนเฮาก็ได้ ยามหิวกินไหม โอ้ลืมอยู่อย่างหนึ่งว่ะ ลืมกระเทียมว่ะ ตรงนี้เดี๋ยวเรา ใส่ก้อยเข้ากัน
แม่นั่นก็มี
นี่เห็นไหม อืม สุดยอดครับกระเทียม เป็นสมุนไพร กินมือละสองเนียงอารมณ์ดี สุดยอด ต้านใน ความดันเบาหวานในน้ำ บ่าวเอกกินประจำครับกระเทียมเนี่ย กินมาตั้งสมัยวัยรุ่น ความดันนี่ปกติครับ ซุมื้อนี่ไปวัดเบิ่งความดันก็ปกติครับ ครับ อืม กัดดอกมันค่อยได้โซ่ให้พี่น้องเบิ่ง ลิ้นฟ้า ลิ้นฟ้าเดี๋ยวนี้กรอบดีดีครับบ่ขม กินน้ำควายเข้ากัน เออ คุยคำเมีย อืม เอาอย่างนะ อันนี้ก็เป็นสมุนไพรครับ ลิ้นฟ้า โอ้ เดี๋ยวเบิ่งวานบ่ฮ้อนบ่แม่นเด้อ เป่าเลย แล้วพอเราก็ลูกเขยรอกันสด รอลูกเขยสด ผักไหลแห้ง ข้าวเหนียวหนึ่งห่อ อิ่มพอดี โอ้แซ่บหลายพี่น้อง เอา คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ